เฮียรถติดไฟแนนซ์อยู่ขับมาเทิร์นได้ไหมอ่ะเป็นคำถามที่ดีนะรถติดไฟแนนซ์อยู่มาเทิร์นได้ไหมนะครับนึกสภาพง่ายๆครับวันนี้ถ้าเราจะซื้อของสักหนึ่งอย่างเราต้องเช็คหนี้สินเขาใช่ไหมครับว่าหนี้สินเขามีเท่าไหร่สมมุติว่าวันนี้เราตกลงที่จะซื้อรถนะครับของลูกค้าเนี่ยราคา 300,000 บาทนะครับแต่ว่าลูกค้าเนี่ยติดสินเชื่อธนาคารติดผ่อนนะครับอยู่ที่ 300,000 บาทพอดีเราก็ซื้อให้ครับในขณะที่เราซื้อให้เนี่ยลูกค้าเนี่ยจะไม่ได้เงินกลับบ้านสักบาทเลยเพราะเงินที่เราจ่าย 300,000 บาทเนี่ยเราต้องไปจ่ายธนาคารเพื่อปิดเล่มถูกต้องไหมฮะเพราะลูกค้าเป็นหนี้อยู่ 300,000 แล้วเราซื้อ 300,000 พอดีถูกต้องไหมแต่ถ้าคันนี้เราซื้ออยู่ 300,000 ลูกค้าเป็นหนี้อยู่ 100,000 ล่ะลูกค้าเป็นหนี้อยู่ 100,000 ทำยังไงเราก็จะทำการเอาเงิน 100,000 ไปปิดธนาคารนะครับส่วนอีก 200,000 บาทลูกค้าได้รับไปถูกต้องไหมฮะอันนี้ก็คือลูกค้าติดแค่ 100,000 แต่เราซื้อ 300,000 แต่ถ้าลูกค้าติดอยู่ 400,000 ล่ะลูกค้าติดอยู่ 400,000 แต่เราซื้อ 300,000 ทำยังไงเราก็ต้องบอกลูกค้าว่าเราจ่ายได้แค่ 300,000 ให้ธนาคารนะคันนี้ถ้าลูกค้าประสงค์จะขายจะปิดจริงๆลูกค้าต้องเอาเงิน 100,000 บาทโอนให้ธนาคารด้วยรวมเป็น 400,000 บาทเพื่อเคลียร์หนี้เขาถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นรถที่ติดธนาคารอยู่แปลว่าซื้อได้ครับแต่ขึ้นอยู่ว่าหนี้นั้นเหลือเท่าไหร่และเราตกลงซื้อขายกันเท่าไหร่และลูกค้ายินยอมรับได้ไหมที่จะต้องเพิ่มเงินหรือจะได้เงินทอนกลับมานะฮะนี่คือการซื้อรถที่ติดไฟแนนซ์อยู่ครับนะฮะนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาเข้ามาเช็คได้ครับคันนี้ขายเท่าไหร่คันนี้อยากซื้อเท่าไหร่นะครับคันนี้ติดภาระเท่าไหร่นะครับเรามีบริการปิดเล่มให้ฟรีนะครับภายใน 24 ชั่วโมงนะครับภายในวันลูกค้ามาหาเรา 8 โมงเช้าตีราคารถจบนะครับตอนเที่ยงเนี่ยอยู่ธนาคารปิดเล่มให้เรียบร้อยลูกค้าปิดภาระได้เลยนะครับ get แล้วเนาะลูกค้า get แล้วเนาะว่าจะมาเทิร์น HRV แล้วเพิ่มเงินจัดไปครับมาเลย